มันอยู่ตรงนี้มันเดินวิ่งมาวิ่งวิ่งมา ไป โอ้ยเหี้ยไม่งออกมา
อ้าว
มันยิงที่ตอนที่พี่กำลังจะยิงมัน เนี่ยดิ
เว้ย
เออ
เว้ยดิ โอ้พี่บอลแม่งใช้ฟอร์สช่วยฉันไว้
เออเหี้ยท่าท่าตายแม่งเหี้ยมากอะดู ท่าตายแม่งไหลอะ
อืมหนูว่ามันไม่โอเคอะหนูคือหนูเป็นคนที่เลือกดูอนิเมะอะ
เขาเรียกว่าเรื่องมากแล้ว
พี่ก็เลือก อะไรที่เลือก
ไม่หนูจะเลือก
ไม่พี่ก็เลือกเว้ย คน การ์ตูนที่เขาให้ไฮกันพี่ก็ไม่ไฮบางที
เออ
แต่
อย่างพวกอะไรวะ ไอ้ สักเรื่องอะ
เรื่อง
ไอ้เฮีย
โอ้ยเหี้ยตุ้ม เนี่ย โดนกูโดนฟอสอีกแล้วเหรอเนี่ย
โยนพวกเราเข้าไปจิมมี่เราจะไป distract มัน ว้าว ไม่สนใจหน่อยเหรอ
เออเยี่ยม
ไม่บอนโนไม่ได้ควบคุมฉันหยุด
อืม
หนูก็ส่งคือตอนที่มันยังฉายอะหนูแบบ เอาไหนดูซิอีการ์ตูนที่มันกำลังไฮป์เนี่ยดูรอการ์ตูนกูไปเลยสรุปดูไป นกหู เออยิงโดนนิดนึง
ทะเลอยู่ไหน
ในห้อง
โอ้ยเฮีย
โอ้ยเฮียแม่งอืม
ขวางกัน <laughs> เรียบร้อย
ขวางกันเต็มเลย แย่จัง โอ้ยเฮียเร็วขนาดนั้นเลยเร็วไป ยังไม่ทันหยิบเสื้อผ้าหน้าผมเลย เยี่ยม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 เร็วมากเร็วมาก เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เร็ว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  ถ้าตาถ้าตาหน้าเราไม่ชนะไปมิดการ์ดกันนะ
อ้าวจิมมี่
ไอ้เหี้ย
เป็น เป็นมิดการ์ดกัน
นรก
มีใคร
ไอ้
โอเคนี่นี่ล้มแล้วโอเค
เฮ้ยดิจำไม่ได้นะหมด
ทำมะ โอเคหนึ่งสอง
พี่ต่อยิงทะลุไปได้ปะเฮล่าตัวติ๊กเลย
มันยิงไม่ได้มันไม่มีที่ให้ยิง
อีไฟ เข้าเลยบุกเลย
เพื่อนเพื่อนเข้าไปละ
สวย เย้เย้ เพื่อนเพื่อนซับนี่หว่าเพื่อนซับได้ได้อยู่
มองฉันเหรอข้างหลังเธอมีคนนะ นั่นแปลก
What the fuck
กูไม่มีเจ็ตแต่กูมีโล่
กูไม่มีเจ็ตหรอกนะเออ แมนโดที่ไม่มีเจ็ต ไปไปนิกการ์ดกันเลยทุกคน